เมื่อเธอตื่นขึ้นมาพบว่ามีเสือตัวใหญ่เดินเพ่นพ่านอยู่ในบ้าน จะหนีก็ไม่ได้ เพราะประตูหน้าต่างทั้งหมดถูกปิดตาย งานนี้จะรอดหรือไม่ เพราะต้องคอยช่วยน้องที่ยังเด็ก หนังเปิดตัวที่รัฐบาลแจ้งข่าวเตือนให้ประชาชนเตรียมรับมือกับพายุเฮอริเคนที่กำลังจะเกิดขึ้น จากนั้นจอห์นก็ขับรถมาหาฮาวดี้เพราะทั้งคู่ตกลงซื้อขายเสือกัน เนื่องจากจอห์นกำลังสร้างฟาร์มซาฟารี แต่ดูเหมือนจอห์นจะไม่ถูกใจเสือหน้าแมวตัวนี้ เขาต้องการเสือที่ดุร้ายดึงดูดผู้ชม ฮาวดี้เลยเล่าว่าก่อนหน้านี้มันเพิ่งกระโดดออกจากกรงที่สูง 15 ฟีตขึ้นมาฆ่าม้าในสวนสัตว์ จนคนดูกว่า 300 คนต่างหวาดกลัวหนีตาย พอได้ฟังจอห์นก็ถูกใจตกลงซื้อมันกลับบ้านทันที ซึ่งฮาวดี้บอกว่ามันไม่ได้กินอะไรมา 2 วันแล้วนะ ทางด้านของเคลลี่ก็พาทอมน้องชายที่ป่วยเป็นออทิสติก มาฝากที่สถานรับเลี้ยงเด็กพิเศษ เพราะเธอได้รับทุนเรียนต่อที่มหาวิทยาลัย แต่ไม่สามารถพาน้องไปด้วย หลังจากที่ได้พูดคุยกันสักพัก ขณะที่หมอตกลงรับทอมเอาไว้ ก็มีเจ้าหน้าที่เดินมาแจ้งว่าเช็คของเคลลี่ไม่สามารถขึ้นเงินได้ เมื่อเธอตรวจสอบกับธนาคารก็พบว่าเงินถูกพ่อเลี้ยงถอนออกไปหมดเมื่อวานนี้ เมื่อไม่มีตังค์คุณหมอก็ไม่รับนะคะ หลังจากที่จอห์นกลับมาถึงบ้าน คนงานก็อยากรู้อยากเห็น เอามือไปจับลูกกรงจนถูกเสืองับเกือบนิ้วขาด จอห์นเลยบอกให้รีบไปหาหมอซะ พร้อมกับสั่งคนงานที่เหลือให้รีบนำแผ่นไม้ไปปิดล็อกประตูหน้าต่างของบ้านทุกบาน เพื่อป้องกันความเสียหายจากพายุเฮอริเคนที่กำลังจะเข้าในวันพรุ่งนี้ เมื่อเคลลี่กลับมาก็ถามพ่อเลี้ยงถึงเงินในบัญชีก้อนสุดท้าย ที่เธอเตรียมไว้สำหรับน้องชาย แต่พ่อเลี้ยงบอกว่านั่นไม่ใช่เงินเธอ มันเป็นบัญชีที่เขากับแม่เธอเป็นคนเปิด และเขาต้องใช้เงินก้อนนี้ในการทำฟาร์ม ส่วนปัญหาเรื่องทอมก็แค่ทิ้งเอาไว้กับเขา ตามนั้นคือจบ แล้วพ่อเลี้ยงก็ย้ำเตือนว่าแม่ของเธอกินยาฆ่าตัวตาย โดยไม่ได้ทำพินัยกรรมไว้ เพราะฉะนั้นสมบัติทั้งหมดเป็นของกู ขณะที่เธอกำลังเครียด น้องชายก็บ่นหิว จะกินนม จะกินนม ทำเอาผมหิวนมขึ้นมาเลยครับ ด้วยความที่เธอเป็นห่วงน้องเอามากๆ ทั้งยังคิดถึงเรื่องที่แม่ฝากให้ดูแลน้อง เธอจึงโทรไปที่มหาวิทยาลัย บอกว่ามีความจำเป็นต้องขอ drop เรียน ซึ่งอาจารย์ก็เตือนว่าเธอ drop เรียนมาปีหนึ่งแล้วนะ ระวังจะเสียโอกาสได้รับทุนการศึกษาก้อนนี้ อีกอย่างเธอเป็นแค่พี่สาว จงปล่อยให้พ่อเลี้ยงดูแลน้องชายซะ จากนั้นเคลลี่ก็บังเอิญเจอยานอนหลับอยู่ในกระเป๋าแม่ และเกิดความสงสัยว่าทำไมแม่ต้องกินยาพวกนี้ด้วย ก่อนจะเอาหมอนปิดปากตะโกนลั่นบ้านด้วยความเครียด แล้วอาบน้ำเอาเสื้อผ้าที่ใส่แล้ว โยนลงตะกร้าผ่านท่อที่เชื่อมไปอย่างห้องด้านล่าง ตกดึกคืนนั้นขณะที่ทุกคนหลับ พ่อเลี้ยงก็เปิดประตู ปล่อยเสือเข้าไปภายในบ้าน ซึ่งมันก็เดินสำรวจพื้นที่โดยรอบ แต่ดีว่าสองพี่น้องอยู่ในห้องชั้นบน วันต่อมานางเอกตื่นขึ้นแต่เช้า เนื่องจากพายุพัดกระหน่ำอย่างรุนแรง เธอออกมาจากห้องเดินลงมาชั้นล่างหยิบน้ำดื่ม ขณะที่เดินกลับไปชั้นบน เคลลี่ก็เหมือนได้ยินเสียงอะไรบางอย่างจากด้านล่าง พอเหลือบลงไปเห็นก็ตกใจ อีห่า มีเสือมาเดินในบ้านได้ไงวะ เคลลี่รีบเข้าห้องปิดประตู คิดจะหาทางออก แต่พบว่าหน้าต่างทุกบานถูกไม้ตีปิดหมด ครั้นจะโทรขอความช่วยเหลือ ก็ดันเผลอโยนมือถือลงไปพร้อมกับเสื้อผ้าที่ใส่แล้ว จะใช้โทรศัพท์บ้านสัญญาณก็ไม่มี เคลลี่ค่อยๆเปิดประตูอย่างระวัง เดินมาหาน้องชายที่ห้องก็พบว่าหน้าต่างทุกบานถูกปิดตายเช่นกัน ที่สำคัญคือน้องชายดันไม่อยู่ในห้องด้วย แม่งหายไปไหน โดนแดกไปหรือยังวะ เธอจึงตัดสินใจเดินลงมาอย่างห้องซักเสื้อผ้าชั้นล่าง เพื่อเอามือถือโทรหาพ่อเลี้ยง แต่ก็ไม่มีคนรับสาย เพราะมันไปนั่งดื่ม รอเวลาเก็บศพสองพี่น้อง เธอเลยโทรหาตำรวจ แต่ระบบอัตโนมัติก็แจ้งว่า กรุณารอสักครู่นะคะ เจ้าหน้าที่กำลังติดสายอยู่ เนื่องจากพายุเฮอริเคนเข้า ส่งผลให้คนโทรแจ้งเหตุเป็นจำนวนมาก เคลลี่จึงลองเช็คประตูหน้าบ้านและประตูหลัง ก็พบว่าทางหนีทั้งหมดถูกปิดตาย ขณะที่เธอกำลังตามหาน้องชาย เรียกชื่อเบาๆ พี่เสือดันเดินมาแทน เธอเลยต้องหลบเข้าไปในห้องซักผ้าก่อน และใช้กำลังทุบแผ่นไม้ที่ปิดอยู่ เห็นได้ชัดว่ามันยึดไว้ไม่แน่น แต่พอพี่เสือได้ยินก็อยากเข้ามาช่วย เคลลี่ดูออกว่าประตูห้องใกล้พัง เลยรีบปีนขึ้นรูท่อที่เชื่อมกับชั้นบน จนมือถือตกลงไปด้านล่าง ตอนนั้นแหละครับตำรวจแม่งก็โทรกลับมา แล้วกูจะลงไปรับยังไง พี่เสือเลยช่วยกดรับให้ แต่กดแรงไปหน่อยเล่นซะเจ๊งเลย ส่วนนางเอกก็เริ่มไม่ไหวเหงื่อเริ่มแตก จนหยดลงไปที่พื้นด้านล่าง พี่เสือเลยเข้ามาเลียบอกหวานเจี๊ยบจ๊ะเอ๋อยู่นี่เองทำเอานางเอกที่ตอนแรกใกล้หมดแรง ไฟลุกปีนขึ้นอย่างไว เพราะกูยังไม่อยากโดนแดก หันมาอีกทีก็ถึงกับสะดุ้ง เพราะน้องชายนั่งหลอนอยู่ข้างๆ เคลลี่บอกน้องว่ามีเสืออยู่ในบ้าน จงเดินตามเธอมาช้าๆ แต่หันมาอีกทีน้องแม่งก็หายไปอีกแล้ว ต้องรีบไปตาม เธอลากน้องชายมาที่ห้องตั้งใจจะเปิดเกมให้เล่นแบบเงียบๆ ทว่าคอมช้าไม่ทันใจตบแม่งเลย แต่อีห่าตบซะดังเสือได้ยินอยากเข้ามาเล่นด้วย เคลลี่จึงรีบเอาน้ำหอมลาดไปทั่ว และพาน้องชายไปซ่อนใต้เตียง แต่น้องชายก็เกิดอยากลูบเสือขึ้นมาอีก แล้วพี่เสือก็หาสองพี่น้องเจอ ทั้งคู่รอดมาได้อย่างเหลือเชื่อ จากนั้นเคลลี่ก็เอายานอนหลับของแม่มายัดใส่เนื้อดิบหวังจัดการพี่เสือ ตอนนั้นเองทอมก็โวยไม่หยุดบอกหิวจะกินเดี๋ยวนี้ กูอัดยาให้น้องแดกดีไหมเนี่ย ก่อนจะรีบหาอะไรให้เขากิน แล้วเธอก็เอาเนื้อที่ใส่ยา โยนไปตามพื้นบ้านให้พี่เสือกินเป็นของว่าง หาจังหวะพาน้องหนีขึ้นมาชั้นบน ปิดประตูนำชั้นวางของออกมาขวางเอาไว้ ตั้งใจจะหาทางหนีออกจากหน้าต่างที่ถูกปิด แต่พี่เสือก็ได้ยินอยากเข้ามาช่วย ทั้งคู่เลยเข้าไปหลบซ่อนในตู้เสื้อผ้า เพียงชั่วครู่พี่เสือก็พังประตูเข้ามาสำรวจห้องหวัดดีจ้าเอ๋หาเจออีกแล้ว เธอจึงรีบใช้เหล็กที่ถืออยู่ทุบผนังห้องหนีออกมาทว่าก็โดนเสือตะปบที่ขาจนเลือดสาด จากนั้นก็รีบพาน้องชายมาแอบที่ห้องทำงานกล่องกระสุนปืน แต่ก็หาปืนไม่พบจนรู้สึกท้อแท้สิ้นหวัง หรือกูยอมให้แม่งแดกดีวะ ชีวิตมีแต่ปัญหา ตอนนั้นเองเคลลี่ก็เหลือบไปเห็นเอกสารประกันชีวิตของแม่ ที่ยกผลประโยชน์ให้เธอกับน้องชายกว่าคนละ 125,000 ดอลลาร์ ตีเป็นเงินไทยก็ 8 ล้านกว่าบาท เป็นเรื่องที่พ่อเลี้ยงปิดบังมาโดยตลอด เออเหอะเงินเยอะขนาดนี้ กูยังไม่ได้ช้อปปิ้ง จะตายตอนนี้ไม่ได้ ในที่สุดเคลลี่ก็พบปืน พอใส่กระสุนเสร็จก็พร้อมลุย บอกให้น้องชายรอในห้องก่อน มึงเจอกูแน่พี่เสือ แต่เผลอแป๊บเดียวน้องก็เดินออกมาจากห้อง พอจะยิงเสือก็ปรากฏว่าแชะ ไม่มีกระสุนในลูกโม่ช่องนั้นพอดี ต้องรีบวิ่งหนีตายไปแอบอยู่ใต้โต๊ะ หันมาอีกทีก็เห็นน้องนั่งดูทีวีแบบโคตรชิล ส่วนพี่เสือก็ส่องกระจกเล่นอยู่แป๊บหนึ่ง ก่อนจะหันกลับมาไล่แดกนางเอกต่อ จนเธอต้องหนีกลับเข้าไปในห้องซักผ้า ใช้เตารีดทุบแผ่นไม้จนพัง รอดมาได้แบบหวาดเสียว ทั้งที่เคลลี่สามารถหนีออกมาได้แล้ว แต่เธอก็ไม่อาจทำใจปล่อยให้น้องชายตาย เคลลี่จึงปีนกลับเข้าไปในบ้าน ก็ไม่เห็นน้องอยู่ที่โซฟาแล้ว ถูกแดกไปหรือยังวะเนี่ย ในที่สุดก็พบเขานั่งกอดเสื้อผ้าของแม่อยู่ เคลลี่จึงบอกน้องชายว่าหลังจากนี้ไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไรขึ้น เธอจะไม่ทิ้งเขาเป็นอันขาด ทำให้ทั้งคู่เข้าใจกัน จากนั้นเคลลี่ก็คิดหาวิธีจะรับมือพี่เสือ โดยตัดสินใจทำคบเพลิง ไม้สั้นจิ๋วเอาไว้สู้ จะไหวไหมเนี่ย ขณะที่ทั้งคู่ลงมาชั้นล่าง พี่เสือก็กระโดดลงมาจากชั้นบน เธอจึงฟาดมันด้วยคบเพลิง แล้วใช้กระสุนปืนนัดสุดท้ายยิงถากหัวพี่เสือ ก่อนที่ทั้งคู่จะเข้าไปหลบในตู้แช่ แน่นอนครับว่าพี่เสือไม่มีมือเปิดประตูไม่เป็น จนกระทั่งเช้าวันรุ่งขึ้น เคลลี่ก็แอบออกมาจากตู้แช่ พร้อมกับน้องชาย ในเวลาเดียวกันนั้น พ่อเลี้ยงก็เปิดประตูเข้ามาพร้อมปืนไรเฟิล เขาตกใจมากที่เห็นทั้งคู่ยังมีชีวิตอยู่ ซึ่งเคลลี่สัญญาว่าจะไม่บอกใครเรื่องนี้ ได้โปรดปล่อยเราสองคนไปเถอะ แล้วหนังก็เฉลยความจริงว่า พ่อเลี้ยงเป็นคนฆ่าแม่หวังฮุบสมบัติ ตอนนั้นเองพี่เสือก็กระโดดเข้ามาแบบถูกจังหวะ แดกพ่อเลี้ยงได้ถูกใจคนดูทำให้สองพี่น้องได้โอกาสหนีออกมาอย่างปลอดภัย โดยส่วนตัวเมื่อดูจบถือเป็นหนังที่ใช้นักแสดงและสถานที่ถ่ายทำน้อยมากๆเลยครับ แต่ผมก็โอเค เพราะดูแค่นางเอกก็คุ้มแล้ว ผมล้อเล่นนะครับ เพราะจริงๆ หนังก็ทำออกมาได้ลุ้นอยู่หลายฉาก แต่ประเด็นที่รู้สึกขัดใจมากที่สุดคือ ผู้กำกับแม่งงงหรือเปล่าวะ ในบางฉากนางเอกเห็นเสืออยู่ด้านล่าง แต่อีห่าวิ่งขึ้นบันไดมา เสืออยู่ชั้นบนเฉยเลยสำหรับชื่อหนังแอดจะปักหมุดไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับ ก่อนจากกันผมก็มีคำถามอยากจะถามคุณผู้ชมแบบเล่นๆครับว่า หากคุณต้องเจอสถานการณ์เดียวกันกับเคลลี่ และมีน้องชายที่ป่วยเป็นออทิสติก คุณจะทำเช่นไร ยังไงก็คอมเมนต์ให้กันฟังบ้างนะครับ สุดท้ายหากคุณชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทั้ง YouTube และแฟนเพจเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวก่อน สวัสดีครับ